Isuzu เข้าใหม่ครับ วันนี้มี Isuzu Mu ไม่ใช่ Mu ดิ Isuzu Dmax V-Cross นะเป็น dmax V-Cross นะครับ เป็นเครื่อง สามพัน Auto โฟร์ Wheel เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ Auto โฟร์ Wheel นะครับนะดิสคู่หน้าด้านหลังเป็น drum นะครับ เป็น V-Cross เครื่อง สามพัน นั่นเองเลขไมล์เก้าหมื่น นะครับ ติดฟิล์มมารอบคันเรียบร้อยนะครับ รถเพิ่งซื้อมาเมื่อเช้าเลยนะก็รีบนำมารีวิวเลยนะครับนะเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ เลขไมล์เก้าหมื่นสี่ นะเลขไมล์เก้าหมื่นสี่ จอ navi แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ พร้อมเกียร์โฟร์นั่นเองนะครับ สามจุดศูนย์ Z p e t e เกียร์ออโต้นะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่น เอ้ย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับเนทออโต้นะ อยู่กับผมอยู่กับรถสวย วันนี้จัด Isuzu Dmax V-Cross มาให้ จัด Isuzu Dmax V-Cross มาให้นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อน รถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ ไมล์เก้าหมื่นสี่พัน นะครับ สี่ ประตู สามพัน ออโต้ โฟร์ Wheel นะครับ ของแบรนด์ Isuzu นั่นเองนะครับ ใครอยากได้รถสวยนะครับ คลิปนี้นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เพิ่งซื้อเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับตัว Isuzu Dmax V-Cross นะครับ สามจุดศูนย์ ตัว Z p e t e d ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ Auto โฟร์ Wheel นะครับ ด้านหน้านะครับ คันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมตัว Daytime Running Light นะครับ แล้วก็พร้อมกันชนหน้ากระจังหน้าที่เป็นตรงรุ่น V-Cross แบบนี้นะครับ รถเดิมนะครับ รถเดิม รถสวยนะครับ ไฟหน้านะครับ เงาเงานะ ไฟแท้เดิมโรงงานนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับ เป็น two-tone นะครับ สีดำปัดหน้าเงานะครับ แล้วก็ดิสคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะครับ คันนี้รัดด้วยยาง Bridgestone Ecopia เลยนะ ยางนุ่มๆ ดอกลึกๆ ยางนุ่มๆ ดอกลึกๆ นะครับ นะ โช้คองโช้คอัพนะครับ เดิมๆ นะครับ คัสทรงคัสซีเป็นไง เดิมหมดเลยนะ คันนี้ผมบอกเลยว่ารถสวยมากเลยนะ รถสวยมากเลยนะ นะครับ ไมล์เก้าหมื่นนะคือเบาะแบบโหดีเลยอะตัวบงตัวเบาะนะครับ ดีหมดนะ ไม่มีฉีกขาดเลย แล้วเป็นรถหน่วยงานแบบป้ายแดงมือเดียว ดูตัวเบาะดิ อย่างดีเลย ปัก V-Cross ไว้ด้วย ปัก V-Cross ไว้ด้วยนะครับ นะ กระจกพวกเนี้ยมองหลังนะครับ มีกล้องบันทึกหน้าให้ แล้วก็ตัดแสงออโต้ให้ในตัว Air Auto Gear Auto นะครับ นะ คันนี้เป็น สามจุดศูนย์ Z p e t นะครับ สามจุดศูนย์ Z p e t นะครับ Auto โฟร์ Wheel นะครับ Auto โฟร์ Wheel นะ หลังคาเป็นสีดำนะครับ หลังคาเป็นสีดำ แล้วก็มีตัว sport bar มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ พวกตัว sport bar อยู่นี่นะ แต่ว่ามันจะมีรอยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะ รถเพิ่งเอาเข้ามานะ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับ นะ ก็ทะเบียนนี้เลย แปดหนึ่งเก้าสี่ นะครับ มีกล้องบันทึกหลังให้นะครับ โลโก้อยู่ครบนะครับ Isuzu D-Max แล้วก็โลโก้ตัว Z p e t ตัว Z p e t นี่คือตัวท็อปเลยนะ คือตัวท็อปของ Isuzu เลยนะ นะครับ แต่ถ้าเป็นโฉมปัจจุบันเนี่ยเขาจะเรียกว่า V-Cross Max V-Cross Max มันคือตัวท็อป นะครับ นี่สปอตเม็ดอาร์ค นะครับคมสันชัดเจนนะครับ คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะรถกระบะนะ ถ้าซื้อต้องดูนะครับ ถ้าซื้อต้องดูนะตัวนี้เป็น liner เดิมนะครับ เดี๋ยวพวกไอ้พวกรอยเล็ก ๆ ตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับ ตัวนี้ liner นะครับ แล้วก็เนี่ยเดิมหมดเลย มันจะมีเม็ดอยู่ ถ้าเม็ดหายไปเนี่ยแสดงว่ารถอาจจะเคยเกิดอุบัติเหตุด้านท้ายมาก็ได้นะครับ นะอันนี้แจ้งให้ทราบเผื่อหลายท่านไม่รู้ นะครับ ช่วงล่างนี่เป็นไงครับ เดิมๆแบบนี้เลย นะแห้งสนิท แห้งสนิทนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ Isuzu Dmax V-Cross ครับ Isuzu Dmax V-Cross ครับ นะ คัสทรงคัสซีนะดำๆเงาๆแบบนี้ นะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะ ถ้าใครสนใจนะครับกับตัว Isuzu Dmax นะครับ ผมบอกเลยว่ารถโคตรดี รถโคตรสวย นะครับ นะรถปี สิบแปด นะครับ ก็ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ เพราะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ทั่วประเทศเลย นะครับ แล้วก็มีบริการ ประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกนะครับหนึ่งปีนะซื้อรถเรา ต้องบริการหลังการขายอยู่แล้วนะครับ เราไม่ทิ้งลูกค้านะครับผม นะเบาะคนขับปรับไฟฟ้า นะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าแบบนี้ นะครับ ตัว พวกซอกประตูอะไรต่างๆนะรถสี่ประตูก็ต้องดูเหมือนกันนะตรงเสา บี นะครับเนี่ยถ้าน็อตไม่เคยแกะแบบนี้คือรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยรถคันนี้คือเกรดดีมากๆ เกรดดีมากๆนะครับ นะมันก็มีระบบระบบอำนวยความสะดวกก็จะเป็นพวกช่วยชะลอลงทางลาดชัน Traction Control ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้า แล้วก็ Auto Start Stop อะไรต่างๆนะครับ มีตัวช่วยการขับขี่ก็คือ Cruise Control นะครับล็อกความเร็วนั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่ได้ตามคันหน้านะล็อกเฉยๆ สมมติเราขับ แปดสิบ เราก็ล็อกไว้ แปดสิบ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็กระจกตัวนี้ที่มองหลังนะครับ ก็จะเป็นตัดแสงอัตโนมัติ แล้วก็จะมีกล้องบันทึกให้ มีกล้องบันทึกอยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นตัว Navigator นะครับเป็นจอ Navigator นะครับ นะเป็นจอของ Isuzu เลยนะครับ เป็นจอของ Isuzu เลย นะครับ นะแอร์เป็นระบบ ออโต้เหมือนกันนะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติเหมือนกัน ดูนะไม่ช้ำเลยนะ พวกหัวกงหัวเกียร์อะไรต่างๆนะไม่ช้ำไม่ยับเลย นะครับ two high four high และ four low ตัวนี้คือที่เข้าเกียร์ขับสี่นั่นเอง นะครับ นะแล้วก็เลขไมล์ แล้วก็เลขไมล์ครับ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อย เก้าสิบเอ็ด กิโลครับ คันนี้คือ Isuzu Dmax V-Cross สามจุดศูนย์ ตัว Z p e t e d นะครับ สามพัน Auto โฟร์ Wheel สามพัน Auto โฟร์ Wheel นะ พี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับ รีบติดต่อเลยนะ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ หนึ่ง ปี ไม่ว่ารถจะขับ สอง ขับ สี่ ครับ